มาจ้ามาพี่ๆน้องๆจ้าแม่ๆจ้ามื้อนี้หลาพานพี่น้องมากินอันนี้เด้อค่ะข้าวเออซุปซุปบักเขียหรือเงียนบักเขียนะคะแล้วก็ผักต่างๆนะคะกับกล่องข้าวเหนียวอีแม่หนึ่งไห่ฮ้อนๆใหม่ๆเลยค่ะอุ่นๆฮ้อนๆเลยมาเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุขคนเด้อจ้าเด้อทานข้าวด้วยกันเด้อจ้าเด้อนี่อีแม่เพิ่นเฮ็ดดอกจ้ะอันนี้แต่ว่าหลานี่เอามาเพิ่มอันพริกป่นอีกเพราะว่าอีแม่กับอีพ่อเราบ่กินเผ็ดจ้ะอื้อหืออร่อยอืมคุ้ยเอาเลยจ้ะอืมเหงื่อออกอืมหอมหอมปลาร้าหอมปลาทูสะระแหน่อืมอีแม่อืมเราไปสูบเขาใส่นะหัวตามาค่ะให้ตาตาหมกให้ตาแล้วสูบให้อืมอืมเงียนบักเขือกินกับอันสะระแหน่คือแซ่บแท้จ้ะหอมหินเข้ากันคักอืมเอามาเป็นพอดซื่อๆอันมื้อนี้นางเอกก็คือเงียนบักเขือกับผักจ้ะเดี๋ยวไหลเฮ็ดคลิปแล้วแล้วก็สิพาน้องยูไปเล่นอยู่ ไปกินแนวลูกมัก แล้วก็กลับมาเฮ็ดไส้กรอกจ้ะ <laughs> อืม อืม อร่อย อร่อยมาก เมนูเจริญอาหาร อืม อืม นี่ บกไปครึ่งหนึ่งเหรอ อืม เอาฝูงบินต่ำคือกวนค่ะแท้ คุย อืม คำสุดท้าย <laughs> อืม อร่อยมาก แซ่บแห้งค่ะ จัดนำกันเด้อ พี่น้องจ๋า เมนูนี่ กินยามใดก็แซ่บ ข้าวหมดเป็นกระติบได้เด้อเนี่ย หอมๆนัวๆเอาบักเขือเปราะแบบอ่อนๆบักเขือเปราะอ่อนมันค่อยแซ่บต้มเปื่อยๆนะคะ แซ่บแห้งค่ะพี่น้องค่ะพบกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า